สวัสดีท่านผู้ฟังรายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยทุกท่านนะครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับห้องเรียนออนแอร์สำหรับรายวิชาภาษาไทยนะฮะสำหรับนักเรียนที่ติดตามมาตลอดจะเห็นว่านะฮะคราวที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงนะฮะข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยในส่วนที่เป็นวรรณคดีและวรรณกรรมนะฮะวันนี้ครูก็จะก่อนที่จะไปลองทำข้อสอบชุดที่2เราอาจจะต้องมาลอง สรุปนะฮะลักษณะของข้อสอบนะฮะเข้ามหาวิทยาลัยในส่วนที่เป็นวรรณคดีและวรรณกรรมหลังจากที่เราเห็นมาแล้วนะฮะในตอนที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าข้อสอบส่วนนี้นะฮะมี15ข้อ และทั้ง15ข้อเนี่ยนะคะจะใช้โจทย์เป็นบทร้อยกรอง โจทย์และโจทย์เนี่ยจะเป็นบทร้อยกรองนะคะถ้าหากไม่ใช้โจทย์เป็นบทร้อยกรองก็จะใช้ตัวเลือกเป็นบทร้อยกรองนั่นแปลว่า วรรณคดีและวรรณกรรมนะคะที่นักเรียนจะได้เจอในข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัย O-NET เนี่ยนะคะจะเป็น ร้อยกรอง นะคะแล้วก็ลักษณะการถามก็จะเป็นโจทย์1ข้อคำถาม1ข้อคำถาม1ข้อต่อคำตอบ1ชุดหรืออาจจะเป็น โจทย์แล้วก็โจทย์เดียวแต่ถามให้เลือก2ข้ออะไรแบบนี้นะฮะส่วน ลักษณะการถาม เราก็สามารถแบ่งออกได้เป็น2ลักษณะใหญ่ๆนะคะที่ครูเคยพูดไปเมื่อตอนที่ครูสอนเรื่องการวิเคราะห์วรรณคดีและวรรณกรรมนะคะว่าเขาจะถามอยู่2ส่วนเสมอส่วนแรกก็คือถามเนื้อหาถูกไหมฮะ เนื้อหาเกี่ยวกับอะไรเนื้อหาว่าด้วยอะไรสะท้อนความเชื่ออะไรบ่งบอกค่านิยมอะไร มีแนวคิดสำคัญอย่างไรใช่ไหมฮะก้อนนี้คือก้อนที่เป็นเนื้อหาอีกก้อนหนึ่ง ก็จะพูดถึงก็จะถามถึงกลวิธีการแต่งคำประพันธ์เหล่านั้นเนี่ยเขาแต่งมาจากอะไร นะฮะเขาสร้างขึ้นมาจากอะไรมันมีสัมผัสไหมสัมผัสมีอะไรสัมผัสพยัญชนะสัมผัสสระมีการใช้โวหารภาพพจน์หรือเปล่านะฮะหรือมีการใช้คำถามเชิงวาทศิลป์ไหมเงี้ยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นกรอบที่เราดูมากันตั้งแต่แรกเนี่ยมันจึงสอดคล้องนะฮะมันจึงสอดคล้องกับ สิ่งที่ โจทย์เนี่ยนะฮะสิ่งที่ลักษณะของ ข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยถาม นะฮะนักเรียนนึกออกเนาะนะฮะอ่ะโอเคคราวนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะเราก็จะมาสู่นะฮะข้อสอบ O-NET ม.6 นะฮะวรรณคดีและวรรณกรรมชุดที่2ซึ่งข้อสอบชุดนี้ครูใช้ข้อสอบ O-NET ฉบับสอบเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2563 นะฮะฉบับสอบของปีที่แล้วนะฮะเราจะไปดูแล้วก็นักเรียนจะได้เห็นทิศทางของข้อสอบว่ามันเหมือนหรือมันต่างกันอย่างไรกับชุดที่1ลองเทียบชุดที่1ไว้เนาะตั้งชุดที่1ไปเทียบอ่ะมาเทียบกับชุดที่2ข้อที่66หรือข้อแรกของเราก็คือบอกว่าข้อใดมีคำศัพท์ที่มีความหมายไม่ตรงกับที่ขีดเส้นใต้ ไม่ตรงนะ ข้อใดมีคำศัพท์ที่มีความหมายไม่ตรงกับที่ขีดเส้นใต้ นอกเมืองมีสระที่กว้างใหญ่ นอกเมืองมีสระที่กว้างใหญ่เขาขีดเส้นใต้คำว่าเมือง แปลว่าเราต้องหาคำไวยพจน์ของคำว่าเมืองจากตัวเลือกทั้งหมด5คำแล้วมันจะมีคำหนึ่ง มันจะมีข้อหนึ่งที่ไม่มีศัพท์ที่แปลว่าเมืองเลยถูกไหมฮะอ่ะเรารู้แล้วแบบนี้เราก็เข้าไปดูนะฮะข้อที่1แรมร้อนนอนในพนาเวศแรมก็คือการพลัดพรากจากการพักแรมใช่ไหมฮะแรมร้อนนอนในพนาเวศ คำไหนที่มันแปลว่าเมืองมีไหมคะ นักเรียนอาจจะสงสัยคำว่าพนาเวศแรมร้อนมาแล้วก็มานอนอยู่ในเมืองมันก็อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่านะฮะอ่ะลองเอาเข้ารอบไปก่อนเอ๊ะพนาเวศแปลว่าอะไรนะฮะดับเข็นให้เย็นทั้งบุรี ข้อนี้ไม่ยากบุรี คำว่าบุรีเนี่ยชอบเป็น อะไรฮะชอบเป็นชื่อจังหวัดไปต่อท้ายจังหวัดจุดๆบุรีเช่นสุพรรณบุรีใช่ไหมฮะสระบุรีกาญจนบุรีนักเรียนก็น่าจะพอเดาได้แล้วล่ะว่าคำว่าบุรีน่าจะแปลว่าอะไรฮะก็แปลว่าเมืองเงี้ยใช่ไหมฮะได้ดำรงนักคเรศเขตขันคำที่น่าสนใจคือคำว่านักคเรศกับคำว่าเขตขัน นะฮะออกจากพิชัยธานี มีคำว่าอะไรบ้างที่น่าสนใจธานีเนาะนะฮะเขาจะฉินยินร้ายทุกภารา ก็มีคำศัพท์ที่นักเรียนน่าจะไม่รู้ก็คือคำว่าภาราที่เหลือก็เป็นคำศัพท์ทั่วๆไปนะฮะอ่ะเรามาลองดูซิคำตอบอยู่ที่ข้อไม่ใช่ข้อ2แน่ๆเพราะครูพูดไปแล้วใช่ไหมฮะเราพูดกันถึงคำว่าบุรีแล้วว่าบุรีน่าจะแปลว่าเมืองอ่ะคำตอบอยู่ที่ข้อ1ฮะถามว่าแล้วคำว่าพนาเวศแปลว่าอะไรพนาพนะแปลว่าป่าใช่ไหมฮะแรมร้อนนอนในพนาเวศก็คือเนี่ยต้องนะนอนค้างอ้างแรมอยู่ที่ป่า เห็นไหมฮะนอนค้างอ้างแรมอยู่ที่ป่าแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น การรู้ศัพท์ของคำไวยพจน์การรู้ความหมายของคำไวยพจน์เนี่ยอย่างที่ครูเคยพูดไปว่ามันก็ช่วยให้เราเนี่ยพอที่จะเดาความหมายนะฮะของอะไรฮะของข้อความนั้นได้ของคำประพันธ์นั้นได้นะฮะส่วนข้อ2มีคำว่าบุรีเนาะข้อ3ก็แน่นอนนักคเรศมาจากคำว่านครเห็นไหมฮะนคร เราก็มีชื่อจังหวัดนครอะไรต่างๆมากมายถูกไหมฮะนครราชสีมา นครศรีธรรมราชสกลนครนครพนมแบบนี้เห็นไหมฮะลองเชื่อมโยงกับชีวิตจริงเราเราก็จะเห็นว่าเอ้ยคำศัพท์เหล่านี้มันไม่ได้อยู่ไกลจากชีวิตประจำวันของเราเลยนะ เนี่ยเห็นไหมฮะนคเรศมาจากคำว่านคร นะฮะมันคือคำว่านครแล้วก็ข้อที่4มีคำว่าธานีอะอุทัยธานีอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะมันก็จะเป็น ชื่อนะคะของจังหวัดอีกแบบนี้นะฮะส่วนข้อที่5ก็จะมีคำว่าพาราพาราในนี้ที่นี้ไม่ได้แปลว่ายางพารานะฮะพาราแปลว่าเมืองเห็นไหมถ้านักเรียนงงนักเรียนก็ลองอ่านนะฮะลองอ่านทั้งประโยคเขาจะฉินยินร้ายทุกพาราใครเขาได้ยินเขาก็จะทำอะไรฮะฉินติฉินก็คือนินทา ไปทุกอะไรฮะดินร้ายไปดินไปทุกเมืองเลยนะฮะอ่ะเนี้ยเป็นต้นนะฮะอ่ะมันช่วยนักเรียนได้ในแง่หนึ่งมันก็ช่วยนักเรียนได้ในการเดาศัพท์ในการทำให้เราเข้าใจเนื้อเรื่องมากยิ่งขึ้นเนาะอ่ะข้อต่อมา ข้อใดกล่าวถึงการรักษาศักดิ์ศรีของสตรีนะฮะอันนี้ก็บอกว่า เราจะต้อง ไปแปลก่อนว่าคำว่าศักดิ์ศรีเนี่ยแปลว่าอะไรนะฮะคำว่าศักดิ์ศรีก็คือเกียรติศักดิ์เกียรติยศของผู้หญิงสตรีคือผู้หญิงใช่ไหมฮะข้อไหนที่หมายถึงว่าการที่จะต้องให้ผู้หญิงเนี่ยนะฮะรักษาศักดิ์ศรีของตัวเองอ่ะข้อที่1อันตัวต่ำแล้วอย่าทำให้กายสูง ดูเยี่ยงยูงยังมีแววที่วงหาง ข้อที่2จะหาคู่สู่สมพิรมหวังจงระวังชั่วช้าอัจฉาใส ข้อที่3จงรักตัวอย่าให้มัวราคีหมอง ถือทำนองแบบโบราณท่านขานไข ข้อที่4เป็นสาวแซ่แร่รวยสวยสะอาด ก็หมายมาดเหมือนมณีอันมีค่า และข้อที่5เมื่อสุกงอมหอมหวนจึงควรหล่น อยู่กับต้นอย่าให้พรากไปจากที่ ข้อนี้ตอบ อะไรฮะข้อนี้ตอบข้อ3นะฮะจงรักตัวอย่าให้มัวราคีหมองถือทำนองแบบโบราณท่านขานไขอันนี้มันก็จะเป็นค่านิยมของสังคมด้วยส่วนหนึ่งนะคะที่ มักจะสอนให้ผู้หญิงเนี่ยมีความรักนวลสงวนตัวมีความรักนวลสงวนตัวก็แล้วก็อ้างว่าทำตามแบบที่โบราณท่านทำมานะ เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นแบบนี้ค่ะเราก็คือมันก็เหมือนที่ครูบอกมันจะอยู่ในส่วนของเนื้อหา พออยู่ในส่วนของเนื้อหาปุ๊บเราก็ต้องถามตัวเองว่าอ่านแล้วแปลได้ไหมอ่านแล้วเรารู้เรื่องไหมนะฮะเพราะฉะนั้นข้อ67คำตอบจึงอยู่ที่ข้อ3นั่นเองนะฮะต่อมา คำประพันธ์ต่อไปนี้กล่าวถึงเรื่องใดเป็นสำคัญนะคะข้อ68คำประพันธ์ต่อไปนี้กล่าวถึงเรื่องใดเป็นสำคัญบ้างพุ่งผัดศาสตราอาวุธ อุตลุดสับสนอลหม่าน หักโหมโรมรันประจันบานตีประดาหน้ากระดานเข้าไปพูดเรื่องอะไรเนี่ยนะฮะ บางคนก็พุ่งผัดศาสตราอาวุธก็พุ่งอาวุธเข้าใส่กันอุตลุดสับสนอลหม่านโอ้โหแบบวุ่นวายมาก หักโหมโรมรันประจันบานโรมรันเนี่ยแปลว่าสู้รบประจันบานคือการเผชิญหน้าตีประดาหน้ากระดานเข้าไปก็ตี เป็นหน้ากระดานแล้วก็ตีกันเข้าไปเลยนะฮะเรียงกันเข้าไปเขาพูดถึงเรื่องอะไรครูแปลให้ขนาดนี้แล้วต้องตอบได้แล้วเนาะข้อที่1บอกว่าพูดเรื่องการต่อสู้กันหรือข้อที่2พูดเรื่องความโกลาหล ข้อที่3พูดเรื่องการฝึกหัดอาวุธ ข้อที่4พูดเรื่องการใช้ ไม้กระดานเป็นโล่แล้วก็ข้อที่5พูดเรื่องความหลากหลายของอาวุธ อะไรครอบคลุมที่สุด อะไรเป็นหลักที่เขากำลังพรรณนาที่เขากำลังบรรยายอยู่ ข้อ68จึงตอบข้อ1ค่ะ มันเป็นการต่อสู้กันโดยใช้อาวุธชนิดต่างๆต่อสู้แบบเผชิญหน้ากันโดยใช้อาวุธชนิดต่างๆเห็นไหมคะถ้าจะตอบแค่ความโกลาหล มันก็แคบไปหน่อยมันก็ไม่ครอบคลุมทั้งหมดในขณะเดียวกันมันไม่ได้เป็นการฝึกหัดอาวุธแน่ๆ ถูกไหมฮะมันคือรบจริงๆในขณะที่บอกว่าการใช้ไม้กระดานเป็นโล่เอา นะคะอยู่ตรงไหนอ่ะ ไม่ใช่ตีประดาหน้ากระดานเข้าไปทั้งตรงนี้หรอมันครูว่าไม่น่าจะใช่เนาะนะฮะหรือถ้าหากจะใช่มันก็แบบเป็นยังไงฮะ มันก็ไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมด นะฮะเพราะว่าใจความสำคัญของมันทั้งหมดคือ มันบรรยายภาพการสู้รบกัน นะฮะมันบรรยายภาพการสู้รบกันอ่ะความหลากหลายของอาวุธโอ้นี่เป็นประเด็นที่แบบรองลงไปมากๆอย่างไม่มีน้ำหนักนะฮะอ่ะต่อมานะฮะเห็นไหมตรงที่ครูขีดเส้นใต้ให้ดูเห็นไหมฮะมีการใช้อาวุธมีการเผชิญหน้ากันนะฮะแล้วก็คำว่าโรมรันซึ่งแปลว่าการรบเนี่ยนะฮะเป็นคำสำคัญที่ถ้าเรารู้คำศัพท์นี้นะฮะเราก็จะตอบ คำถามข้อนี้ได้อย่างถูกต้องนะฮะต่อมา69นะฮะข้อต่อมา ข้อใดไม่ใช่ข้อคิดของคำประพันธ์ต่อไปนี้ ไม่ใช่นะฮะ พาทีผู้เฒ่าสั่ง จำความแม่นเถิด จะทราบสิ่งดีงามทั่วถ้วนอ่ะเราลองแปลก่อนเนาะพาทีแปลว่าคำพูดคำพูดของคนเฒ่าคนแก่เนี่ยที่สั่งสอนมาเนี่ยขอให้เราจำไว้ให้แม่นยำจะทราบสิ่งดีงามทั่วถ้วนซึ่งถ้าเราจำคำพูดของคนเฒ่าคนแก่แล้วเรานำเก็บมาคิดหรือนำมาเป็นข้อปฏิบัติเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ย ได้ทราบสิ่งที่ได้ทราบว่าสิ่งที่ดีงามคืออะไรนะฮะได้ทราบอย่างครบถ้วนเลยว่าสิ่งที่ดีงามเนี่ยคืออะไรบ้างนะฮะอ่ะข้อใดไม่ใช่ข้อคิดของคำประพันธ์ต่อไปนี้อันนี้ก็ยังอยู่ในส่วนของเนื้อหาคือการตีความข้อคิดใช่ไหมฮะข้อที่1บอกว่า ผู้ใหญ่สอนสิ่งที่ถูกต้องเสมอ เอ๊ะจริงไหมเนี่ยนะฮะข้อที่2เราควรเชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่ ข้อที่3คำสั่งสอนของผู้ใหญ่มักมีแต่สิ่งที่ดีงามจริงไหม เขาถามหาข้อที่ไม่ใช่เนาะข้อที่4สิ่งดีชั่วอาจพิจารณาได้จากคำสอนของผู้ใหญ่ และข้อที่5ผู้ใหญ่มักจดจำถ้อยคำที่ดีงามไว้สั่งสอนอย่างทั่วถึง อ่ะคำตอบอยู่ที่ไหนฮะ ข้อนี้คำตอบอยู่ที่ข้อ5ฮะครูว่ามันขยายผิดที่ไปหน่อย ผู้ใหญ่มักจดจำถ้อยคำที่ดีงามไว้สั่งสอนอย่างทั่วถึงอันนี้ไม่ใช่นะฮะคำว่าทั่วถ้วนเนี่ย นะฮะคำว่าทั่วถ้วนหมายถึงคำสอนทั้งหมด คำสอนทั้งหมดนะฮะมันไม่ได้แปลว่าเอาไว้สั่งสอนอย่างทั่วถึงมันไม่ได้แปลว่าเอาไว้สั่งสอนทุกๆคน นะฮะมันไม่ได้เอาไว้สั่งสอนทุกๆคนแต่ว่าสั่งสอนให้เห็นความดีความงามทั้งหมดเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถตีความข้อ5นี้ได้นะฮะจากการที่เราอ่านคำประพันธ์ข้างต้นคำตอบมันจึงอยู่ที่ข้อ5นะฮะอ่ะต่อมา ข้อ70นะฮะข้อใดมีน้ำเสียงแสดงความสิ้นหวังของผู้พูดน้ำเสียงในที่นี้ครูเคยบอกไปแล้วเนาะน้ำเสียงคืออารมณ์คือความรู้สึกหรือคือจุดประสงค์ก็ว่าไปนะฮะเป็นศัพท์เฉพาะทางวรรณคดีนะฮะข้อไหนที่ผู้พูดสิ้นหวังแล้วนะฮะข้อที่1ไฉนจึงเป็นดังนี้ตัวเจ้าควรที่จะวายชน สิ้นหวังไหม ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ล่ะเจ้าควรจะตายไปแล้วด้วยซ้ำ ไม่ได้สิ้นหวังเนาะใช่ไหมฮะสุดฤทธิ์สุดคิดจะชิงชัยจะต่อตีอย่างไรไม่ชนะโอ้ไม่รู้จะทำยังไงแล้วสู้ยังไงก็ไม่ชนะ สิ้นหวังหรือเปล่านะฮะ ควรหรือมาทอดพระวรกายเหนือพื้นทรายอนาถทั้งสองสี ควรแล้วหรือที่จะมาทอดร่างอยู่บนพื้นทราย ทั้งสองพระองค์นะฮะวันนี้พระเชษฐาออกต่อตีบัดนี้สุดสิ้นชีวาลัยบอกว่าวันนี้พี่ชายเราออกรบนะฮะแล้วก็ตาย สิ้นหวังไหม จะรับรอง ป้องรั้งประทังไว้อย่าให้เสียพลทวยหารสิ้นหวังหรือเปล่าไม่สิ้นหวังนะฮะข้อที่สิ้นหวังน่าจะเป็นข้อ2ที่แสดงความสิ้นหวังที่สุดนะฮะก็คือ เป็นยังไงฮะในวรรคหลังโดยเฉพาะในวรรคหลังเห็นไหมฮะจะต่อตีอย่างไรไม่ชนะคือเราแบบ ทำเต็มที่แล้วอ่ะแล้วทำไมมันไม่ชนะสักทีนะฮะนี่คือแบบสิ้นหวังแล้วนะฮะย้ำยังไงก็ไม่ชนะส่วนข้อ3กับข้อ4เนี่ยครูว่ามันเป็นอารมณ์โศกเศร้ามากกว่า นะฮะที่จะเป็นอารมณ์สิ้นหวังเนาะอ่ะต่อมาข้อ71ข้อใดไม่มีความเชื่อ ไม่ปรากฏความเชื่อเป็นกรรมแล้วแก้วตาอย่าร้องไห้จงหักใจเสียเถิดอย่าหมองสี นะฮะอันเจ็บปวดยวดยิ่งทุกสิ่งมีไม่เท่าที่เจ็บช้ำระกำรัก ข้าจะกรรมบังกายหายตนไปกลางพลข้าศึกไม่นึกขาม น้ำมันพรายน้ำมันจันเสกสรรบ่นเคยคุ้มขังบังตนแต่ไรมานะฮะว่าพลางทางร่ายพระคาถาบันดาลเป็นภูษาผ้าผ่อนข้อนี้ก็ไม่ยากเนาะนะฮะเรามีความเชื่อแทบทุกข้อเลยมีข้อเดียวที่ไม่ได้เป็นความเชื่อก็คือข้อ2คือว่าข้อ2ดูเป็นการให้ข้อคิด หรือบางคนอาจจะยึดเป็นสัจธรรมก็ได้บอกว่าอันเจ็บปวดยวดยิ่งทุกสิ่งมีไม่เท่าที่เจ็บช้ำระกำรักบอกว่า ความเจ็บปวดทั้งหลายที่มีเนี่ยมันไม่เท่ากับที่เราเจ็บช้ำ จากความรักหรอก นะฮะอ่ะ ส่วนข้อ1เนี่ยความเชื่อที่ปรากฏคือความเชื่อเรื่องกรรมเห็นไหมฮะข้อ2เนี่ยความเชื่อที่ปรากฏก็คือเรื่องของการหายตัวกำบังกายหายตนนะฮะส่วนข้อ3ส่วนข้อ4เนี่ยก็คือการทำน้ำมันพรายการทำน้ำมันจันทร์แล้วก็การนะฮะ ส่วนข้อ5นี่ก็ว่าด้วยเรื่องของคาถาอาคมซึ่งก็เป็นความเชื่อนะฮะทางไสยศาสตร์นะฮะต่อมา ข้อใดแสดงค่านิยมนะฮะถวายตัวพระองค์ทรงธรณีจะได้มีเกียรติยศปรากฏไกลไปถวายตัวกับพระเจ้าแผ่นดินสิจะได้มีเกียรติยศต่อไปในภายหน้านะฮะดังพระยาสีหราชอันกราดเกรี้ยวอยู่ถ้ำเดียวสองตัวเห็นไม่ได้เสือสองตัวไม่น่าจะอยู่ถ้ำเดียวกันได้ อันความชั่วย่อมระคนปนกับดีถ้าดีมีชั่วก็มีอยู่ที่นั่นความดีกับความชั่วเนี่ยมันก็ปนกันไปแหละถ้าที่ไหนมีความดีที่นั่นก็ต้องมีความชั่วนะฮะ เมื่อแรกเชื่อว่าเนื้อทับทิมแท้มาแปรเป็นพลอยหุงไปเสียได้ตอนแรกก็เชื่อว่าเธอเนี่ยคือทับทิม นะฮะทับทิมคืออัญมณีที่มีค่าเนาะอาจจะแปลว่าเป็นคนดีเป็นคนที่มีค่านะฮะมาแปรเป็นพลอยหุงไปเสียได้แล้วอยู่ๆก็มาเปลี่ยนแปลงเป็นพลอยหุงโอ้โหเป็นอัญมณีที่มีค่ารองลงมามากๆเลยนะฮะส่วนทับทิมเนี่ยเป็นอัญมณีค่าสูงนะฮะด้วยเพิ่งแรกรู้จักความรักนั้นก็สำคัญทุกอย่างแต่ข้างดี แรกเริ่มให้รู้จักความรักอ่ะก็มองไม่เห็นหรอกนะฮะว่าความรักเนี่ยมันมีข้อเสียอย่างไรเอาละสิข้อไหนเป็นค่านิยมมันเหมือนกับใกล้ๆกันเนาะเราต้องไม่ลืมว่าค่านิยมคือสิ่งที่คนในสังคมเนี่ยให้คุณค่าและก็ยึดถือเป็นแนวปฏิบัติ อ่ะข้อไหน ถ้าครูอธิบายความหมายของค่านิยมแบบนี้คำตอบก็ต้องมาแล้วก็คือข้อที่1นั่นเองเห็นไหมฮะแสดงค่านิยมว่าถ้าได้ไปนะฮะถวายตัวนะฮะกับพระมหากษัตริย์รับใช้พระมหากษัตริย์เนี่ยก็จะได้ปรากฏนะฮะเกียรติยศสืบต่อไปในภายภาคหน้า เห็นไหมฮะก็แสดงค่านิยมเฉพาะยุคสมัยเหมือนกัน นะฮะแล้วก็มันก็อาจจะต้องย้อนกลับมาคิดว่าแล้วค่านิยม นะฮะในเรื่องการประกอบอาชีพนะฮะของคนในสมัยปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรหรือเราจะคิดย้อนกลับไปถึงค่านิยมเรื่องการประกอบอาชีพที่ปรากฏในวรรณคดีเรื่องคนติดล้อในม.5 เนี่ยนะฮะความนิยมเป็นเสมียนอย่างเงี้ยมันยังมีอยู่ไหมแบบนี้ มันจะเป็นค่านิยมเรื่องการประกอบอาชีพหรือย้อนกลับไปถึงเรื่องหัวใจชายหนุ่มในสมัยม.4 นะฮะที่พ่อของนายประพันธ์เนี่ยอยากให้นายประพันธ์เนี่ยเป็นยังไงฮะ รับราชการอย่างเดียวเลยขอไปทำการค้าขายก็ไม่ได้เพราะว่าพ่อบอกว่ามันไม่มีทางเจริญก้าวหน้าได้เท่ากับการทำราชการเห็นไหมฮะมันก็จะเป็น คุณจะบอกว่าอะไรเป็นค่านิยม ในยุคสมัยนั้นๆที่ควรจะมาเปรียบเทียบกับยุคปัจจุบันลองมาดูซิว่าเอ๊ะยุคปัจจุบันนี้การรับราชการยังเป็นค่านิยมด้านอาชีพที่ยังได้รับความนิยมอยู่หรือเปล่านะฮะหรือมันซาไปหรือมันยังมีอยู่อะไรเงี้ยเราก็ควรจะย้อนกลับมาดูในยุคปัจจุบันนี้ด้วยนะฮะข้อที่ 73 กับ 74 นะฮะใช้โจทย์ใช้คำประพันธ์เดียวกันในข้อ 73 ถามว่าศิลปะการประพันธ์ตามข้อใดปรากฏในคำประพันธ์ข้างต้น มีเล่นคำเล่นสัมผัสเล่นจังหวะใช้สัญลักษณ์และใช้คำพ้องรูปอ่ะเราไปดูคำประพันธ์คือ กลายกรกรุมกริชฤทธิไกร มาทรงรถแก้ววิสุทธิ์ใส พออุทัยเรืองรองส่องสีพรั่งพร้อมพหลมนตรีคลายคลี่รีพลญาตรา ศิลปะการประพันธ์ข้อใดปรากฏตามคำประพันธ์ข้างต้นเล่นคำเล่นคำคือเสียงเหมือนความหมายต่าง มีเสียงอะไรที่เหมือนกันไหมฮะไม่มีเนาะไม่มีก็ตัดทิ้งเล่นสัมผัส โอ้โห ชัดมีคำว่า กรายมีคำว่ากริดมีคำว่าไกรเห็นไหมฮะมีคำว่ากร มีคำว่ากลุ่ม เห็นไหม อย่างเงี้ยมันก็ต้องตอบเล่นสัมผัสแล้วล่ะเล่นจังหวะใช้สัญลักษณ์สัญลักษณ์คือสิ่งที่ใช้แทนเช่น ดอกมะลิเป็นสัญลักษณ์แทนวันแม่ดอกพุทธรักษาเป็นสัญลักษณ์แทนวันพ่อแบบนี้ก็ไม่มีเนาะมีการใช้คำพ้องรูปก็คือคำที่สะกดเหมือนกันซึ่งก็ไม่ปรากฏคำว่าพ้องนะฮะนักเรียนฟังดีๆนะคำว่าพ้องแปลว่าเหมือน พ้องกันคือเหมือนกันอย่างเช่นคำพ้องรูปก็คือ ใช้รูปเดียวกันก็คือเขียนเหมือนกันนะฮะซึ่งไม่ปรากฏเนาะอ่ะข้อ74นะฮะ ข้อใดมีคำที่แสดงจินตภาพด้านแสงสี มีแสงแล้วก็มีสีเจอไหมเอ่ยโอ้โหง่ายมากพออุทัยเรืองรองส่องสีพอพระอาทิตย์เรืองรองก็ส่องแสงเห็นไหมฮะก็ตอบข้อ3เห็นไหมจินตภาพง่ายแล้วเนาะนะฮะอ่ะ74ฮะให้ตอบ74กับ75เอาขอโทษ73กับ74อ่ะขอไปให้ตอบ75กับตอบ76นะฮะข้อใดไม่มีสัมผัสพยัญชนะสัมผัสพยัญชนะคือใช้พยัญชนะต้นเสียงเดียวกันโอเคเข้ากลุ่มรุมรอบทั้งกาย ฉุดลากวุ่นวายตีต้อน อดใจมิได้ต่อกร รานรอนสัประยุทธ์ชิงชัยแต่ประหารผ่านชีพจนอ่อนอกโอง่ายมากสัมผัสพยัญชนะก็คือใช้เสียงพยัญชนะต้นเสียงเดียวกันไม่ปรากฏที่ข้อ3ค่ะ ข้อ1เนี่ยโอ้โห รุมรอบเห็นไหมชิดกันเลยส่วนข้อ2นี่ก็โอ้มี2คู่ด้วยมีวุ่นวายแล้วก็มีตีต้อนนะฮะข้อ4มีรานรอนมีชิงชัยมี2คู่เหมือนกันส่วนข้อ5นั้นมีคำว่าอ่อนอกแต่ประหารผลาญชีพจนอ่อนอกเห็นไหมฮะอันนี้คือคำตอบข้อ75ต่อไปข้อ76ข้อใดไม่มีจินตภาพด้านการเคลื่อนไหวไม่เคลื่อนไหวเลยเข้ากลุ่มรุมรอบเข้ากลุ่มรุมรอบทางกายกลุ่มรุมมีแน่ๆฉุดลากมีแน่ข้อ2อดใจไม่ได้ต่อกรเจอไหมคำตอบอยู่ที่ข้อ3เห็นไหมฮะอดใจไว้ ไม่ได้ต่อกรต่อกรก็คือสู้รบส่วนข้อ4มีคำว่าอะไรที่แสดงให้เห็นการเคลื่อนไหวมีคำว่ารานรอนสัประยุทธ์เห็นไหมฮะมันเป็นคำแสดงความเคลื่อนไหวสัประยุทธ์คือการสู้รบเนาะแล้วก็ ข้อ4ก็จะมีคำว่าประหาร เห็นไหมฮะอ่ะเงี้ยนะฮะก็ข้อที่ไม่มีจินตภาพด้านการเคลื่อนไหวก็คือข้อที่3นั่นเองนะฮะอ่ะข้อต่อมา ข้อใดมีการใช้ภาพพจน์ ถามเรื่องภาพพจน์ภาพพจน์นักเรียนก็ต้องคิดถึงอะไรฮะอุปมาอุปลักษณ์บุคคลวัตสัทพจน์อย่างเงี้ยเนาะอ่ะ หนึ่งที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตนเกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจนราจา สองมาจอดหน้าท่าวัดพระเมรุข้ามริมอารามเรือเรียงเคียงขนาน ข้อที่3แสยงเส้นโลมาให้อาวรถึงดงดอนแดนบ้านการบุรี ข้อที่4มนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถานบิดามารดารักมักเป็นผล และข้อที่5เกษาหอมฟุ้งดังปรุงจันทร์จะทรงโฉมนมพันธ์อันใด ข้อ77 หาเจอไหมฮะโวหารภาพพจน์อยู่ที่ข้อ5ค่ะเป็นอุปมาเห็นไหมฮะเปรียบว่าผมนะคะเส้นผมเกศานี่คือเส้นผมเส้นผมนี่หอมฟุ้งมากราวกับเอาน้ำมันจันเนี่ยมาฉโลมนะฮะอ่ะข้อนี้จึงตอบข้อ5นะคะข้อ78มาอีกแล้วคำถามเชิงวาทศิลป์ใช่ไหมฮะข้อใดเป็นคำถามเชิงวาทศิลป์ข้อที่1ขุนยักษ์ประสงค์ขุนรักจักประสงค์สิ่งใดจึงเลี้ยวไล่ จึงเลี้ยวไล่มาหิงวิ่งวางมา ยักษ์เจ้ายักษ์เจ้าต้องการอะไรทำไมวิ่งไล่เลี้ยวควายมาทางนี้วิ่งไล่ควายมาทางนี้นะฮะ เห็นฝูงนกกกบุตรยิ่งสุดเศร้าโอ้ลูกเราไม่รู้ว่าอยู่ไหน เห็นนกเนี่ยกกลูกเราก็ยิ่งเศร้าใจไม่รู้เลยว่าตอนนี้ลูกเราอยู่ที่ไหนต้องการคำตอบไหมฮะ ง่วงเหงาเจ้าจุกทุกถึงใครทำไมมาอยู่ในศาลาเนี้ยเจ้ามานั่งเหงานั่งจับเข่าเจ้าจุกคิดถึงใครเหรอทำไมเจ้าจึงมานั่งอยู่ในศาลา อยากได้คำตอบไหม เราต้องการคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบเนาะคำถามเชิงวาทศิลป์นะคะบิตุราชมาตุรงของนงลักษณ์เป็นปิ่นปักนักคเรศหรือเศรษฐี พ่อแม่ของเจ้าเนี่ยนะครับเป็นกษัตริย์หรือว่าเป็นเศรษฐีปิ่นปักนักคเรศเป็นอุปลักษณ์เนาะนะฮะคือแทนกษัตริย์นะฮะปิ่นก็คือที่ใช้เสียบผมนะฮะถือว่าเป็นส่วนที่สูงที่สุดในร่างกายปิ่นปักนักคเรศจึงแปลว่าผู้ปกครองเมืองปิ่นปักเมืองนั่นเองนะฮะ ข้อที่5นี่มีธุระอะไรนั่นจึงพากันมาในไพรสนนะฮะบอกว่าอ่ะมีธุระอะไรถึงเข้ามาอยู่ในป่า เห็นไหมฮะพอเราอ่านแล้วเราแปลเราเจออย่างว่าข้อไหนที่เป็นคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบ ข้อนี้ตอบข้อ2เป็นการคร่ำครวญเนาะนะฮะเห็นฝูงนกกกบุตรยิ่งสุดเศร้าโอ้ลูกเราไม่รู้ว่าอยู่ไหนคือไม่รู้ว่าลูกอยู่ที่ไหนนะฮะก็คือแบบ แบบเศร้าใจอะนะฮะไม่ได้ต้องการคำตอบนะฮะอ่ะต่อมาข้อ79จากคำประพันธ์ต่อไปนี้เมื่อคลอดขุนช้างนางเทพทองเนี่ยมีความรู้สึกหลายประการยกเว้น ข้อไหน นางเทพทองเหลียวหน้าคว้าลูกชายพลิกคว่ำพลิกหงายอยู่ตัวสั่น ทุดลูกบัดสีเหมือนผีปั้นหัวล้านในคันดังวงเดือนเสียแรงอุ้มท้องประคองมาชกโคตรแม่ไอ้หมาขี้เรือนเปื้อน เลี้ยงมันไว้ใยให้อายเพื่อนเรือนหัวเหมือนโคตรข้างไหนให้เกิดมาโอ้โหนี่คือขุนช้างขุนแผนตอนที่นางเทพทองคลอดขุนช้างออกมาเนาะเขาบอกว่า นางเทพทองนี้รู้สึกหลายประการมากยกเว้น หวาดกลัวไม่มีตรงไหนกลัวเลยแต่นางผิดหวังมากนะคะที่ลูกหน้าตาขี้เหร่นางโกรธด้วยนะฮะนางรังเกียจแล้วก็นางรู้สึกเสียหน้า ตรงไหนที่บอกว่าเสียหน้านี่ไงเลี้ยงมันไว้ใยอายเพื่อนเรือนเนาะข้อสุดท้ายข้อ80นะฮะข้อใดเป็นแนวคิดสำคัญที่ผู้แต่งต้องการนำเสนอ กาน้ำนำดำดิ่งด้นเอาปลา กาบกคิดใคร่หาเศษบ้างสองดำสัมมัจฉาชลชาติสวะปะคอค้างครึ่งน้ำจำตาย แปลว่าอะไรเขาบอกว่า กาน้ำเนี่ย กาน้ำมันดำดิ่งลงไปเพื่อจะกินปลา ส่วนกาอีกชนิดหนึ่งซึ่งเป็นกาบกเนี่ยนะคะก็อยากจะกินปลาบ้าง กาสองชนิดที่แตกต่างกันคือกาที่เป็นสัตว์น้ำกับกาที่เป็นสัตว์บกเนี่ยลองดำนะคะเพื่อที่จะกินปลาเหมือนกัน สวะปะคอค้างครึ่งน้ำจมตายนะปลากาบกเนี่ยที่มันไม่ได้มีความชำนาญในการดำน้ำเนี่ยมันก็ถูกสวะพันคอนะคะมันก็ เสี่ยงที่มันจะตายเพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะแนวคิดสำคัญอยู่ที่ไหนข้อที่1คนเราไม่ควรแข่งแย่งชิงดีกับผู้อื่นอันนี้ไม่ใช่ไม่ได้พูดเรื่องชิงดีชิงเด่นข้อที่2ธรรมชาติของชีวิตมีเกิดแล้วย่อมมีดับไม่ใช่แล้วนะฮะอันนี้ไม่เกี่ยวเลยนะฮะข้อที่2นี่คือไม่เกี่ยวเลยข้อที่3แต่ละคนต่างมีความสามารถเฉพาะตนก็จริงเนาะแต่เขาไม่ได้บอกนี่ว่ากาบกมีความสามารถอะไร มันอาจจะถูกนิดนึงอาจจะไม่ถูกมากที่สุดข้อที่4การทำสิ่งที่เกินความสามารถอาจทำให้เกิดผลเสีย คือว่าข้อนี้น่าสนใจ นะคะและก็ข้อที่5การดูถูกเหยียดหยามผู้อื่นที่ต่ำต้อย กว่าตนทำให้เกิดศัตรูข้อ5นี่ไม่เกี่ยวเลยเพราะฉะนั้นข้อที่ถูกคือข้อ4เห็นไหมฮะกาบกมันไปวัวไปดำน้ำพอมันไปดำน้ำแล้วสวะมันก็แบบติดคอพันคอแล้วในที่สุดมันก็จะตาย เห็นไหมฮะ ก็จบข้อสุดท้ายนะคะแล้วครูก็จะจบตอนนี้ไว้แค่นี้นะคะสำหรับการ ทำข้อสอบนะคะในส่วนที่เป็นวรรณคดีและวรรณกรรมยังเหลืออีกตอนหนึ่งในครั้งหน้านะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาพบกันสำหรับตอนนี้ครูขอจบไว้แค่นี้สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ